ในช่วงนี้ สภาความคิดจะได้สนทนาในเรื่องสวนมะม่วงราเชน ยกระดับคุณภาพสู่ผลไม้พรีเมียม ทางรายการได้เรียนเชิญคุณราเชนสุขหวานอารมณ์ ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี มาสนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณราเชนครับ
สวัสดีครับผมราเชนนะครับ สุขหวานอารมณ์ประธานกลุ่มนะครับ
ครับผม
วิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกอำเภออำเภอบางแพครับ
ที่ ที่บางแพราชบุรีนี่ปลูกมะม่วงมายาวนานขนาดไหนยังไงแล้วครับคุณราเชนครับ
เฉพาะของแปลงผมก็ ยี่ยี่สิบแปดเข้ายี่สิบเก้าปีแล้วครับยี่สิบเก้าปีแล้วครับ
ยี่สิบแปดเข้ายี่สิบเก้าปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จากที่ต่างคนต่างปลูกแล้วก็ต่างคนต่างขายมาทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนี่ด้วยเหตุผลอะไรครับคุณราเชนครับ
เริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากที่เราต่างคนต่างขายประสบปัญหาเรื่อง คุณภาพมะม่วงเรื่องราคามะม่วงที่ ที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ราคามะม่วงที่ตกต่ำ นะครับจึงทำให้เรามีแนวคิดว่า
ครับ ครับ
ถ้าเรารวมตัวกันมาพัฒนาเรื่องคุณภาพ เรื่องราคาอันดับแรกที่เรานึกถึงคือเรื่องคุณภาพก่อนนะครับ ครับว่าทำไม
ฮะ
มะม่วงที่เราตกต่ำเนี่ยเราจะ ทำยังไงให้คุณภาพดีขึ้นสามารถไปวาง ขายได้ในที่ที่ลูกค้าความต้องการ ค่อนข้างดีแล้วก็คุณภาพเราดีขึ้นนะครับ
ฮะ ครับ
เริ่มต้นด้วยการ ทำของตัวเราเองก่อนนะครับพอตัวเราเองทำแล้วเรา ที่ที่ที่เราเริ่มต้นที่ตัวผมเองก่อนก็เพราะว่าเรานึกว่า
ฮะ
ถ้าเราจะทำคุณภาพดีเราต้องมีตัวอย่างให้ เกษตรกร ที่ร่วมโครงการกับเราได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำได้ หนึ่งทำได้จริงถึงจะลำบาก พอทำได้จริงแล้ว ราคาเราก็ได้ราคาที่ดีกว่านะครับ จึงเป็นเหตุผลที่เราทำแล้ว
ฮะ
พอเราทำได้คุณภาพเราเริ่มได้แล้วทีนี้ความปริมาณลูกที่ความลูกค้าต้องการนี่ช่วงแรกๆในอำเภอ บางแพจังหวัดราชบุรีเลยซึ่ง พอบอกบอกถึงว่าอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีเนี่ยทุกคนก็จะ พูดถึงเรื่องปัญหาของมะม่วงที่ สิ่งที่พบลูกค้าพบเห็นเนี่ยคือพบเจอคือ ปริมาณที่เราผลิตออกไปแล้วคุณภาพไม่ได้บ่มแล้วมี ภาษาภาษา คนสวนเรียกว่าเตรียมหรือขึ้นจุดแอคโนดครับ
ฮะ
เราก็ เราก็มาเริ่มต้นแก้ด้วยการ
ฮะ
ดูว่าเหตุเหตุไม่เกิดจากอะไร เราจะแก้ไขยังไงนะครับพอเราหาเหตุเหตุเหตุและผลพบเราก็เริ่มต้นแก้ไข
ฮะ
พอเราแก้ไขจากที่เราบ่มแล้ว มีจุดดำเวลาช่วงช่วงสุกช่วงที่มันดีมันก็ช่วงที่มะม่วงไม่สุกก็จะไม่เห็น พอช่วงที่สุกมันก็จะเริ่มเห็นเนี่ยเรากำจัดปัญหาตรงด้อยตรงนี้ได้นะครับก็เราพอทำได้แล้วปุ๊บแล้วก็
ฮะ
เชิญ มีการอบรมกลุ่ม เชิญสมาชิกมาอบรมในการช่วงที่ยังยังไม่ตั้งกลุ่มนะ เชิญ
ครับ
เกษตรกรที่เริ่มปลูกร่วมกันมาอบรมโดย ปรึกษากับคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนว่าเรามีโครงการจะทำเพื่อคุณภาพ
ครับ
เพื่อการส่งออก เราก็ให้ให้อาจารย์มา ร่วมโครงการด้วยนะอาจารย์เอานักวิชาการ โรคพืช เทคโนโลยีหลังหลังการเก็บเกี่ยวเข้ามาอบรม ให้ความรู้เกษตรกรเบื้องต้นครับ
ฮะ
ก็ทำให้คุณภาพเราดีขึ้น
เรา ได้ความ ความร่วมมือเหล่านี้เราได้มาอย่างดีเลยใช่ไหมครับคุณราเชนครับ
ใช่ครับโดย โดยดรชนินที่เป็น ที่ปรึกษาของบริษัทผู้ส่งออกประสานกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีอาจารย์ ดรพีรพงศ์ ที่เป็น ขณะนั้นยังเป็นเป็นอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็โดยโดยมีดรอภิตาเป็นผู้ ดำเนินโครงการนะครับแล้วส่วนตัวผมก็ประสาน เกษตรกร ผู้ร่วมผู้ร่วมเข้าประชุม ผู้ร่วมเข้าอบรมครับ ก็ช่วงนั้นก็เป็น
ฮะ
น่าจะเป็นปีที่ปีห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับซึ่งเกษตรกรก็สนใจมีเกษตรกรเข้าร่วม
ฮะ
อบรมด้วยที่ลงชื่อในวันอบรมนั้นหนึ่งร้อยสิบแปดท่านที่เข้าร่วมอบรมมาจาก กลุ่มเกษตรปลูก ปลูกมะม่วง จากหลายหลายกลุ่มแล้วก็หลายมีมีหลายจังหวัดเข้ามาอบรมร่วมกันครับ
การบ่มในวิธีที่ว่านี้นี่ตอนนี้แพร่หลายมากน้อยขนาดไหนแล้วครับคุณราเชนครับ
หมายถึงเรื่องเรื่องอบรมหรือเรื่องบ่มครับ
เรื่องบ่มอะฮะ
เอาเรื่องเรื่องบ่มเอ่อเรื่องบ่มนี่ตัว เอ ที ดี ในการห้องบ่มนะครับ ด้วยเหตุผลที่วันนั้นที่มาอบรมเมื่อปีสองพันห้าร้อย เอ่อสองพันห้าสิบสามอบรมอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องบ่มมะม่วงนะครับ
ครับ
พอจะมาถึงปี
ฮะ
หกสองที่เราดำเนินโครงการจัดทำห้องบ่มเนี่ย อ่าเราก็ได้นึกถึงว่าเราทำยังไง มะม่วงที่ทำได้คุณภาพแล้วทำไงถึงจะให้ ไปอยู่บนเชลฟ์ในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ ผู้บริโภคไม่มีสารพิษตกค้าง ผู้ปฏิบัติงานไม่มีความเสี่ยงในการถูกสารพิษ
ครับ
ป้องกันสารพิษไปในตัวป้องกันสารตกค้างในตัวเช่นสารตะกั่วครับเราจึงให้ดรพีรพงษ์เนี่ยเข้ามา
ฮะ ฮะฮะ
อันดับแรกที่ผมอันดับแรกคือด้วยความที่เราต้องการอยากจะทำนวัตนวัตกรรมตัวนี้นะครับ เราก็ประสานไปที่ ศาสตราจารย์ดรจริงแท้สิริพานิชซึ่งเป็น อา อา อาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ดรให้ดรพีรพงศ์นี่เข้ามา
ครับ
แนะนำตัวโครงการตัวนี้นะครับโดยความร่วมมือ ท่านดรพีรพงศ์ก็ ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ประสานงานไปที่สวทช ในการออกทุนในการ
ห้า
จัดทำห้องบ่ม อันนี้นะครับ แล้วก็
ห้า
อาจารย์ก็ให้ความรู้ ในห้องในห้องบ่ม ห้องบ่มตัวนี้ที่เป็น รู้สึกว่าวิสาหกิจของเราเนี่ย เป็นวิเป็นวิสาหกิจต้นแบบ ในการลงทุน
ครับ
ลงทุนนะ ให้เงินสนับสนุนสวทชซึ่งเป็นเงินก็ ถ้าเปรียบกับยอดยอดเงินทุนก็ ประมาณสามประมาณสี่สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเงินทุนที่ลงไปส่วนหนึ่งก็เป็นที่ ผมออกทุนเองนะครับ ด้วยความบ่มตรงนี้
ครับ
ก็ทำให้รสชาติมะม่วง ดีขึ้น เช่น เนื้อสัมผัสของเนื้อจะแน่น
ห้า
ไม่นิ่มเละง่าย ความสุกจะสม่ำเสมอขึ้น
ห้า
กำหนดวันบริโภคได้ตรงตาม
ห้า
เป้าหมายที่ลูกค้าต้องการตามตรงความเป้าหมายที่เราต้องการให้ลูกค้าว่าบริโภคในวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ห้าห้าห้า ช่วยให้งานขายของเราได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นไหมครับคุณราเชนครับ
คล่องขึ้นครับจากที่เราเป็นคู่ค้ากับ บอกชื่อห้างได้ไหมที่เราจำหน่ายได้นะครับ
ได้ครับ
ครับผม ด้วยห้างที่เราจำหน่ายเช่น กูเม่มาร์เก็ตเดอะมอลล์กุ๊กนะครับแล้วก็
ห้า
ซึ่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราปัจจุบันเรามีวางกันวางจำหน่ายอยู่แล้วเนี่ยครับ ก็ทำให้
ห้า
เกิดความเชื่อมั่น ในสินค้าที่เราผลิตไปแล้วว่า เรามีนวัตกรรมตรงนี้โดยที่ทางผู้ลูกค้าที่เราคู่ค้าอยู่แล้วไม่ได้ เอ่อ เรานำเสนอก่อนเลยว่าเรามีนวัตกรรมตัวนี้นะครับซึ่ง
ห้า
เป็นการตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเรามาเป็นสิบปีเนี่ยเราก็ คือตอบ ตอบแทนลูกค้าคืนด้วย นวัตกรรมตัวนี้นะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นว่า จากปกติที่มะม่วงที่เราส่งเข้าไปเนี่ยนะครับ อาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเนื้อสัมผัสไม่ค่อยดีนักนะครับอาจจะมีการนิ่มกว่าปกติสุกเร็วกว่าปกติ
ห้า
แล้วก็เป็นการเน่าเสียนะครับ ขอเสริมตรงนวัตกรรมตัวนี้นิดนึง นวัตกรรมตัวนี้มันเป็นห้องบ่มที่ ควบคุมอุณหภูมินะโดยปกติแล้วตัวห้องบ่ม
ห้า
ห้องบ่มโดยธรรมชาติบ่มโดยแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ที่เป็นหินที่เป็นถ่านหินเป็นก้อนๆนะครับแล้วบ่มด้วยความร้อนสูง มาสุกด้วยความร้อนนะครับ
ห้า
ทำให้มะม่วงเนี่ยคายน้ำ แล้วก็เกิดเอ็กซ์โนได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยการที่เราเอาตัวนวัตกรรมนี้มาใช้ทำให้
ห้า
ระบ่มที่มะม่วงที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ใช้เวลาบ่มที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในห้องบ่ม
ครับ
ครับที่เป็นห้องปิด
ฮะ
นะครับพอเอาออกมาแล้วว่าพักไว้นะครับใช้เวลา เก้าสิบ ชั่วโมงขึ้นไปมะม่วงลูกนี้ก็จะรับประทานได้ นะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ
ในมะม่วงที่ออกจากกลุ่มของเรา เราใช้แบรนด์ว่าราเชนฟาร์มเนี่ยครับ ทุกลูกจะมี คิว อาร์ Code บอกวันที่บริโภคเบื้องต้นไว้ทุกลูกครับ บอกถึง story ว่ามะม่วงลูกนี้เราผลิตวันที่หนึ่งกินวันที่สี่กินวันที่ห้าเงี้ยทุกลูกจะมี คิว อาร์ Code ติดออกไป
ฮ่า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 
นะครับทำให้ทำให้ลูกค้าที่ซื้อมะม่วงไป ไม่ต้องไปดูว่าลูกนี้จะบริโภคอะไรต้องคำนวณเอาเองหรือต้องไปจับเอาเองบีบเอาเองหรือ ผู้ขาย บางทีจะตอบลูกค้าไม่ถูกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่เราทำออกไปแล้วตอบโจทย์ลูกค้าได้ ลูกค้าจะสามารถรู้ได้เลยว่ามะม่วงหนึ่งลูกที่ออกไปจะมี story แบบไหนมาจากสวนไหนมีเบอร์ คิว อาร์ code เท่าไหร่
ฮ่า
รับประทานได้วันที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็เป็น อีกเหตุผลหนึ่งที่เรา ต้องทำห้องบ่มซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่ทำห้องบ่มอ่ะวันนั้นที่ที่เราติดลงไปอาจจะ มีการผิดพลาดมั่งนะครับแต่เวลาใช้ คิว อาร์ code แล้วนะครับ โอกาสผิดพลาดก็จะน้อยขึ้นนะครับจากจากเดิมมีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจปัจจุบันก็เป็น เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ตรงตามวันที่เราบริโภคแล้ว
ฮ่า
ซึ่งลูกค้าก็จะมั่นใจในการซื้อในการในการซื้อมะม่วงของเราครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเรื่องการส่งออกไปต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับคุณราเชนครับ
ตัวส่งออกต่างประเทศนะครับของเราก็จะมี เรายังไม่สามารถที่จะส่งเองส่งเองออกส่งออกเองได้นะครับเราก็จะส่งส่งผ่านคู่ค้าที่เป็นลูกค้าประจำกับเราเราแบ่งเราแบ่ง การทำงานต่างกันนะครับ สมมติว่าถ้าเราส่งเองเราต้องมีทีมงานขายทีมงานต่างประเทศนะครับเราก็เลยแบ่งว่าบริษัทที่เป็นคู่ค้าเราเป็นอีกทีมงานหนึ่ง
ฮ่า
ในการส่งต่างประเทศ เราก็ก่อนหน้านี้ตัวมะม่วงอาทูเนี่ย
ฮ่า
เราส่งให้ลูกค้าโดยที่ไม่ได้บ่ม ลูกไม่ได้บ่มออกไปลูกค้าก็จะความสุข แล้วก็ความเสียหายก็จะมากขึ้น ตอนนี้เราเพิ่ม
ฮ่า
ทำให้ลูกค้าเสร็จเลยเราตัดเราตัดขั้วขึ้นเชลฟ์เสด็จยาง วิธีบ่มออกไปลูกค้าแค่ packing แล้วส่งได้เลยนะครับทำให้ลูกค้า ทำยอดขายได้จากปกติที่เราช่วงที่ก่อนโควิดนะครับ
ฮ่า
เราเริ่มต้น
ฮ่า
ตลาดเพียง หก หกสิบกิโลในการนำตลาดนะครับพอช่วงหลังก่อนโควิดที่จะพบโควิดเนี่ยปีหนึ่งเราสามารถส่งออกได้เป็นหมื่นกิโล
ฮ่า
ต่อต่อ
อืม
ต่อปีต่อปีทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในเรื่อง คุณภาพเรื่องการบ่มเรื่องสีสันของมะม่วงโดยสมัครที่สม่ำเสมอครับ
ครับ มีอะไรอยากจะแนะนำผู้ที่ ทำเรื่องของวิสาหกิจชุมชน ทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับการเกษตรเพื่อช่วยกันให้ เกิดกิจการที่ดีขึ้นบ้างไหมครับคุณราเชนครับ
คืออ่าอันดับแรกอันดับแรกที่ผมจะผมจะ มีข้อแนะนำนะครับหนึ่ง ต้องมีใจรักก่อนนะครับ
ครับ
ซื่อสัตย์ต่อที่ตัวเอง และก็ต้องพัฒนา
ฮะ
เราอย่ามอง โอกาสคือปัญหา เราอย่ามองปัญหาคือปัญหานะครับเรามองปัญหาคือ
ครับ ฮะ
เรามองปัญหาเป็นโอกาสของเรา เพราะมีปัญหา
ฮะ
เพราะมีวิกฤต เราถึงเราถึงมีโอกาสตรงนี้ขึ้นมาถ้าเราไม่มีวิกฤตนะครับ
ฮะ
ในวิกฤต ย่อมมีโอกาสที่ให้เราพัฒนาได้ถ้าเราหา เป้าหมายหรือปักหมุดมันเจอนะครับเพราะฉะนั้นการทำการทำธุรกิจทุกชนิดนะครับ
ฮะ
เราต้องมองว่า เราจะอยู่ส่วนไหนของห่วงโซ่อาหารนะครับในในกลุ่มของผมเนี่ย
ฮะ
เราเริ่มตั้งแต่ ต้นน้ำ ปลายน้ำ นะครับกลางน้ำและปลายน้ำอยู่ในอยู่ในเชลเดียวกันเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ว่าถ้าเราเจอปัญหา
ฮะ
ที่หนึ่ง เราควรจะแก้ที่ตรงไหนนะครับเจอปัญหาที่สองเราควรจะแก้ตรงไหนนะครับอันนี้คือตอบโจทย์ลูกค้าได้
ครับ
ทั้งหกทั้งห่วงโซ่ทั้งห่วงโซ่ของของของการผลิตเลยครับ
ฮะฮะฮะ ก็ความคิดดีๆกิจการดีๆเจริญรุ่งเรืองนะครับคุณราเชนครับ
ครับผม ครับ ครับแล้วก็
ครับผม
ในส่วนของผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราตัววิสาหกิจแล้วก็ เราได้จดทะเบียนเป็น เป็นบริษัท นิติบุคคลนะครับโดยจดในนามของบริษัทพุทธยู
ครับ
เราก็จะมีตัวเพจ ออนไลน์ด้วยที่เป็นเพจวิ ฟุตทูยูที่ทุกคนสามารถเข้าไปซื้อได้เข้าไป add ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราก็มีจะมีส่วนของ
ครับ
ตลาดออนไลน์ด้วยนะครับ
ครับ
เราก็เราเราเพิ่มทุกทางเรา สำหรับลูกค้าที่ ที่เราจำหน่ายอย่างเช่นเดอะมอลล์อย่างเช่นท็อปส์มาร์เก็ตเราก็จะมีการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาทางห้างก็จะมีการอบรม
ครับ
เราว่า shelf chain ของตลาดจะเป็นยังไงแล้วก็ไปให้ความรู้
ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้กันเพื่อให้ เพื่อให้ให้ทันต่อสถานการณ์ของตลาดนะครับ ปัจจุบันปัจจุบันตลาดที่
ขอบคุณมาก ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับคุณราเชนครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณราเชนสุขหวานอารมณ์ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี สวนมะม่วงราเชนทร์ ยกระดับคุณภาพสู่ผลไม้พรีเมียมไม้พรีเมียม